สวัสดีค่ะเกสกาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาถ่ายคลิปวันแม่กันนะ แม่แอนอยู่อีกห้องหนึ่งอยู่ แต่ว่าเขาก็จะดูน้องเกสน้องกายผ่านวิดีโอคอลโอเค วันนี้ป๊าป๊าจะมีคำถาม คือหนึ่งคำถามก็ตอบทั้งสองคนเลยละกันนะคำถามแรกก็คือคิดเด็กๆคิดว่ารู้จักหม่าม้าดีแค่ไหนเอาไม่ไม่ตอบตอบว่าดีหรือไม่รู้รู้จักหรือไม่รู้จัก
รู้จักรู้จัก
อืมรู้จัก
อยู่กันมาตั้งกี่ปีตั้งแต่หนูเกิด
อืม
<laughs> กายคิดว่าหม่าม้าชอบกินอะไร
ก็ชานมไข่มุก อะไรก็ได้ที่มีน้ำตาลอ่ะอ้วนๆอะไรพวกเนี้ย
อ่าเจสคิดว่าหม่าม้าชอบกินอะไร
นั่นแหละประเภทแบบของอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยคือหม่าม้าชอบกินแต่ว่าหม่าม้าจะไม่กินเยอะเพราะว่าหม่าม้ากลัวอ้วนหม่าม้าชอบกินสโคนค่ะสโคนกินกับแบบซอสซอสผลไม้แยมผลผลไม้เปรี้ยว
ตะโกนอ่า โอเค อ่ะ แล้วคิดว่าหม่าม้าเนี่ยชอบทำอะไร
ๆหม่าม้าชอบปัด เฟซบุ๊ก ค่ะแล้วก็ทำขนมแล้วก็นอน
แล้วก็นอน
ที่จะตอบเหมือนเจ๊เป๊ะเลย
เออ จริงเหรอ
ทั้งสามอย่างใช่
ใช่หม่าม้าชอบดูซีรีส์หม่า
นะ
หาซีรีส์อื่นอื่นไปเรื่อย
ม้าชอบดู ซีรีส์เกาหลีค่ะเรื่องที่หม่าม้าชอบเพนเฮาส์เพนเฮาส์
เพนเฮาส์เดี๋ยวรอภาคไทยมาก่อน
หม่าม้าติดมากติดมาก
แต่มันสนุกจริงนะ
อ่ะโอเค <laughs> ถ้าหนูมีเงินคนละหนึ่งล้านบาท หนูจะทำอะไรให้หม่าม้าบ้าง
ซื้อของให้หม่าม้ามั้งเออแบบอะไรที่หม่าม้าอยากได้หรือว่าก็ต้องถามหม่าม้าว่าหม่าม้าอยากได้อะไรอีกหรือหม่าม้าอยากจะทำอะไรไหมพาหม่าม้าไปเที่ยวอยู่บ้านมานานแล้วก็ต้องอยากออกไปเที่ยวบ้าง
<laughs> อากายอ่ะอ่ะ
เออซื้อของที่มาม่าอยากได้แล้วก็ซื้อสิ่งของที่อำนวยสะดวกมาม่าครับ
อ๋อ โอเคคำถามต่อไปนะ
อืม
ถ้าเหลือเวลาแค่วันเดียวอะที่หนูจะได้อยู่กับหม่าม้าสมมุติว่าใครสักคนจะต้องจากไปอย่างเงี้ยเหลือเวลาแค่วันเดียวนะ หนูจะต้องทำอะไรกับหม่าม้าเนี่ยหนูอยากจะทำอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นหนูหนูก็อยู่กับหม่าม้าทั้งวันเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
พาหม่าม้าไปกินให้อ้วนเอาให้อ้วนแบบกินอะไรกินกินทั้งวันกินตลอดเวลาเลยกินแบบหม่าม้าอยากไปไหนก็จะพาไปที่นั่นเลยอ่ะอืม
อืม
โอเคถามกายก่อนดีกว่า
อืม
กายรักหม่าม้าไหม
รักครับ
เชียร์รักหม่าม้าไหมครับ
รักรักมาก
เดี๋ยวจะให้พูดถึงหม่าม้ากันหน่อยนะนะหม่าม้าดูอยู่นะอ่ะงั้นให้เกดพูดก่อนพูดถึงหม่าม้า
หม่าม้าก็เป็นแม่ที่ดีค่ะถึงแม้ว่าแบบเออบางทีหนูดื้อไปอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าหม่าม้าต้องแบบโกรธบ้างแต่ว่าเออบางทีถ้าสมมติว่าหนูทำตัวไม่น่ารักใส่หม่าม้าอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบบางทีหนูก็หงุดหงิดนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ว่าถามว่าหนูไอ้นี่ไหมหนูก็รักหม่าม้าเหมือนเดิมนี่แหละ
หืม
อืมแกมีอะไรจะพูดไหมื
อ ม
วันแม่บอกอะไรหม่าม้าหน่อยกาย
เอออย่า เคร่งครัดหนูมากแล้วก็ ลดความอ้วนด้วย
<laughs> นี่นี่วันแม่ใช่ไหม <laughs> เอาฮาเหรออ่ะ มีอะไรบอกบอกมาม่าหน่อยอ่ะหนูจะต้องดูแลมาม่าหนูต้องทำอะไรบ้างหนูหนูคิดว่ายังไงมาม่าเหนื่อยไหมหรืออะไรเงี้ย
หัวก็ เนี่ย
คิดก็แบบน้ำตาซึม ก็อยากให้มาม่าอยู่กับหนูไปนานๆนะคะอืม
กายมีอะไรพูดอีกไหม
<laughs>
<laughs> ร้องไห้ร้องไห้ทั้งยิ้มเลยฮะร้องไห้หัวเราะ มาม่าขาวันนี้เรามาอัดคลิปวันแม่กันนะคะ
น้ำตาแตกไปแล้ว
น้ำตาซึมแล้วเหรอคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ดูลูกๆพูดใช่ไหมทำไมยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยร้องไห้แล้วเหรออ่างี้งี้เอาเริ่มจากไม่ไม่นี่บ้างก่อนวันในโอกาสวันแม่นะแอนอยากจะบอกอะไรอาม่าคุณแม่ของแอนบ้าง
คือต้องบอกว่าถ้าพูดถึงอาม่าอาม่า มาม่าเนาะ <laughs>
<laughs> ร้องไห้กันใหญ่ใจเย็นๆอ่ะ
มาม่าก็ต้องบอกมาม่าเป็นแม่ที่เสียสละถึงแม้แอนแบบแต่งงานออกมาแล้วไม่มีโอกาสได้กลับไปดูแลมาม่ามากเหมือนเดิมนานๆถึงจะเจอกันทีอ่ะแต่ก็ รู้ว่ามาม่าป๊าป๊าเป็นห่วงแอนตลอดอะไรเงี้ยคอยแบบโทรมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคอยมาอย่างงู้นอย่างนี้คือรับรู้ได้ว่าแบบเออเขาเป็นห่วงเราจริงๆอ่ะแม่ยังไงก็คือแม่มันตัดกันไม่ขาดเนาะก็แอนก็พยายามแบบอยากจะเออกลับไปดูแลป๊าป๊ามาม่าเนาะแต่บางทีด้วยความที่งานเรายุ่งแล้วก็มีลูกสามคนแล้วเราเดินทางตลอดมันก็เลยมีโอกาสน้อยที่ทำให้เราแบบจะได้กลับไปหาเขาอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็คิดถึงป๊าป๊ามาม่าตลอด
อ่ะเล่านิดๆหน่อยๆแล้วกันว่าทุกวันนี้กิจวัตรที่ที่ประจำวันนะที่จะต้องทำให้ลูกๆบ้างเนี่ยมีอะไรบ้าง
แม่มันเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่เลยนะ ถามอินได้ป๊าป๊าคงงอนไปแล้วแหละป๊าป๊าอินอ่ะพ่ออินอ่ะคงงอนไปแล้วแหละเพราะว่าทุกวันนี้คือเหมือนชีวิตก็วนเวียนกับคำว่าลูกมากกว่าคำว่าเป็นภรรยาของสามีซะอีกอ่ะคือตื่นเช้ามาสิ่งแรกที่ทำนะก็คือแบบเอ้ยต้องคอยดูแลน้องเกณฑ์ใช่ป่ะเอ้ยอยู่ไหนแล้วถึงแม้ว่าทุกวันนี้ภาระเรื่อง การกินอยู่หลับนอนของน้องเกณฑ์จะน้อยลงนิดนึงเพราะว่าแม่บ้านหรือพี่เลี้ยงคอยช่วยถ่ายเทงานเราได้นิดนึงอะไรเงี้ยแบบเออแม่แอนก็จะได้ตื่นสายหน่อยเขาพี่เลี้ยงก็จะเอาน้องเกณฑ์ลงไปช่วยดูแลป้อนข้าวเช้าอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ลืมตาขึ้นมาปุ๊บแล้วแม่แอนต้องลงมาทำนั่นก็คือการปั๊มนมนั่นแหละถึงบอกว่ามันไม่จบไม่สิ้นปั๊มนมเสร็จแป๊บนึงเราก็ต้องไปแบบเตรียมหาข้าวหาปลาให้น้องเกณฑ์น้องกายกินเขาจะพักตอนเรียนออนไลน์เขาจะพักเที่ยงใช่ไหมเออเราก็ต้องทำข้าวให้เขากินตรงเวลาพอทำเสร็จถึงจะได้มีเวลาอาบน้ำเป็นของตัวเองกว่าจะได้อาบน้ำอ่ะคือหลังเที่ยงไปแล้วอะไรเงี้ยพอเสร็จอ่ะมีเวลาอีกแป๊บนึงได้เวลาปั๊มนมอีกแล้วพอปั๊มนมเสร็จระหว่างนั้นก็คือมีเจ้าตัวเนี้ยน้องเกณฑ์เนี่ยคอยยุ่งอีลุงตุงนางตลอดเวลาเลยใช่ไหมลูก ฮะยุ่งใช่ไหม แล้วพอแบบแป๊บหนึ่งเราทำงานเย็นอีกแล้วพอเย็นก็คือแบบว่าต้องต้องทำข้าวอีกแล้วคือกลายเป็นว่าวันๆอะภาระเรื่องลูกมันเยอะมากจริงๆไม่ได้อยากเรียกว่าเป็นภาระแต่ว่าเป็นงานที่เราต้องคอยดูแลนะไม่ว่าจะลูกเล็กลูกคนกลางลูกคนโตคือเราก็รักหมดเลยประมาณเนี้ยเราก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้เขาอะ
อืมอืม อยากให้พูดถึงลูกแต่ละคนหน่อยได้ไหมอ่ะพูดถึงเกณฑ์ก่อนได้ไหม
อยากให้เกณฑ์แบบเลี้ยงง่ายกว่านี้อีกนิดนึงอะไรประมาณนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้ไม่ได้วุ่นมากนะแต่ด้วยความที่วัยเขาเกือบจะสองขวบอ่ะมันก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองเยอะช่วงนี้ก็จะมีความแบบว่าดื้อดื้ออะไรก็ไม่รู้อยู่ดีลงไปนอนดิ้นดิ้นอะไรประมาณเนี้ยก็อยากให้เขากลับไปแบบนิ่งๆเหมือนตอนที่แบบเป็นเบบีอะไรประมาณเนี้ยที่เราจะได้ไม่เหนื่อยมากแต่ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะเพราะมันเป็นพัฒนาการของเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าโอเคอ่ะพูดถึงกายบ้าง
เนาะ น้องกายปีนี้ป สี่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะคือป สี่เราจะรู้สึกว่าเขาอะตัวเขาเองเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเริ่มจะโตแล้วเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองที่แบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไม่อยากให้พ่อแม่มายุ่งนู่นนั่นนี่นะแต่ขณะเดียวกันงานทุกสิ่งอย่างบางทีมันยังยังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยเออเออเราก็เลยแบบเฮ้ยอยากจะปล่อยให้เขาแบบ ดูแลตัวเองเยอะๆแต่ซึ่งมันก็ไม่ได้เราก็ต้องคอยไปแบบว่าควบคุมเขามันก็เลยกลายเป็นว่ามีเหตุให้ต้องแบบ เหมือน เราใจร้ายกับเขามากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออซึ่งแม่แอนก็ไม่อยากทำนะคืออยากให้แบบว่าน้องเกณฑ์เอ้ยน้องกายอ่ะยังเป็นลูกที่น่ารักของมาม่าตลอดคือด้วยความที่ตลอดมากายก็ไม่ได้เป็นเด็กดื้อนะเออแต่ว่าสิ่งที่รับผิดชอบอ่ะมันก็ยังไม่ได้ถึงสิ่งที่แม่แอนคาดหวังไว้อะไรเงี้ยก็อยากให้กายแบบตรงนี้ซึ่งกายอยากบอกกายให้รู้ว่าแบบถึงแม้จะทำโทษกายถึงแม้หม่าม้าจะต้อง มีเวลาให้กายน้อยลงจากกายที่เป็นน้องเล็กมาพอมีน้องเกณฑ์หม่าม้าต้องปลีกเวลามาให้น้องเกณฑ์มากขึ้นแต่หม่าม้าก็ยังรักกายเหมือนเดิมนะ
โอเคอ่ะพูดถึงเกสบ้างได้ไหมคะ
น้องเกด
<laughs> มีมีถอนหายใจหนึ่งที
คือใครบอกว่ามีลูกแล้วพอลูกโตก็จะสบายแม่แอนบอกเลยว่ามันไม่ใช่มันมีความสบายอย่างหนึ่งโดยที่ตรงที่เราไม่ต้องไปประคบประหงมไม่ต้องไปวิ่งตามแบบว่าดูว่าเขาจะเจ็บปวดอะไรหกล้มอะไรไหมไม่ต้องคอยระวังแบบทุกฝีก้าว แต่ การมีลูก มันมีความยากลำบากในแต่ละช่วงชีวิตกันวัยน้องเกดเป็นวัยแบบเหมือนจะเริ่มต้นวัยรุ่น ก็จะมีความที่แบบเออคิดว่าฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วเออฉัน เห็นพ่อแม่เป็นสิ่งที่น่าเบื่อ เห็นแม่บ่นกลายเป็นแบบสิ่งที่ น่ารำคาญไม่รู้ว่าน้องเกดน้องกายคิดแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งที่หม่าม้าบ่นหรือเข้าไปยุ่งจ้ำจี้จ้ำไชหม่าม้าอยากจะบอกว่ามันคือสิ่งที่หม่าม้ากำลังดูแลหนู ไม่ต่างจากที่ดูแลน้องเกดนั่นแหละมันคือความรักที่แม่มอบให้
เป็นห่วงลูกไหม
มากๆ
ห่วงแค่ไหนรักลูกแค่ไหน
ไม่ไม่รู้จะบอกยังไงอะ ไม่มีคำไหนบรรยายได้ว่ารักลูกมากแค่ไหนแต่ว่ามันคือชีวิตของเราเลย
มาอย่าคิดว่าหนูรำคาญมาม่านะ หนูไม่ได้รำคาญมาม่า
แล้วหนูรักมามาไหม น้องกายล่ะ กาย จากกายนะเคยเป็นน้องเล็กสุดในบ้านมาก่อน มีน้องเกณฑ์มาถึงแม้มาม่าจะห่างจากกายมากขึ้น แต่มาม่าไม่ได้รักกายน้อยลงนะ มาม่าจะเลี้ยงดูกายโดยที่ไม่ให้คำว่า ลูกคนกลางมาทำร้ายครอบครัวเราเข้าใจไหมลูก แบบมาม่ายังรักหนูทั้งสามคนเท่าเดิมเหมือนเดิมเลยนะ อืม
อ่ะกลับกลับกลับมาม่ากันดีกว่ามากลับมาม่ากันดีกว่ามา กราบเท้ามาม่ากัน
เกณฑ์ลงมานั่งนั่งไหมไปนั่งกับเจเจป่ะ
อ่ะเอามาลิอ่ะมาเอาเอามาไลฟ์ให้มาม่าค่ะอ่ะมาช่างมันช่างมันแอน อ่ะมาไลฟ์ให้มาม่าแล้วกราบอ่ะลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะลูก ลุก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 
กอดกันนะกอดกันรักกัน
เกณฑ์เฮียกายเขาก็รักมาม่าเหมือนกันลูก เนาะ เกณฑ์น่ะชอบกีดกันเฮียกายไม่ให้เข้ามาหามาม่า
อ่ะก็ โอเคนี่ก็เป็นคลิปบรรยากาศวันแม่อย่าลืมนะคะให้วันแม่ทั้งทีก็กลับไปบอกรักคุณแม่นะคะคุณย่าคุณยายด้วยเนาะรักแม่ทุกวันไม่ได้แค่วันนี้วันเดียวใช่ไหมคะอ่ะกอดกันอีกทีบ๊ายบายค่ะ รักมามันเนาะ เกณฑ์รู้เรื่องอะไรบ้างเกณฑ์
ไม่รู้เรื่องเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย